วันนี้วันที่ 8 ธันวาครับ จริงๆ ผมก็คิดถึงครอบครัวนะครับ อยากกลับจะไปเดินงานทุ่ง อยากพาปกป้องไปเที่ยว อยากพาปกอ้วนไปวิ่งเล่น อยากพาปากสาไปวิ่งเล่น อยากพาครอบครัวไปกินข้าว แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนครับ กำลังทำหน้าที่เพื่ออะไรสักอย่างบางอย่าง ผมอยากให้มันจบโดยเร็วครับ แต่ก่อนที่มันจะจบ ผมอยากให้จบแบบจบจริงๆ ครับ ไม่อยากให้มันยืดเยื้ออีกแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้เอาให้จบนะครับ เอาให้จบ พวกผมยังอยู่ตรงนี้ครับ สู้อยู่เสมอนะครับ ขอให้มันจบครับ สงสารชาวบ้านที่ต้องอพยพบ่อยๆ ครับ สงสารครอบครัวที่ต้องคอยเป็นห่วงทุกครั้งที่มีการรบครับ แล้วก็สงสารตัวเองด้วยครับ ที่ต้องมาทนกับอะไรแบบนี้ครับ ก็กลับไปใช้ชีวิตกันครับ สู้ๆ ครับ จบโดยเร็วครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นภารกิจนี้ไปได้ด้วยดีครับ สู้ๆ ครับ ปลอดภัยทุกคนนะ กลับบ้านให้ดี